คณะกรรมการมูลนิธิกองทุนอาหารกลางวันเด็กและชมรมชาวสิงห์บุรีในลพบุรีได้จัดการประชุมคณะกรรมการในการเตรียมความพร้อมในการมอบทุนการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ เวลา เก้านาฬิกาของวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุนทรศรีรักษาประธานมูลนิธิกองทุนอาหารกลางวันเด็กและชมรมชาวสิงห์บุรีในลพบุรีได้เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิกองทุนอาหารกลางวันเด็กและชมรมชาวสิงห์บุรีในลพบุรีครั้งที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ห้องประชุมเฟื่องฟ้าโรงเรียนบรรจงรัฐอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีโดยมีระเบียบวาระการประชุมนะครับเรื่องที่ประธานแจ้งในที่ประชุมทราบการแนะนำสมาชิกใหม่ข่าวความเคลื่อนไหวของมูลนิธิและชมรมการเตรียมความพร้อมการมอบทุนการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จะจัดขึ้นในวันอังคารที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีมอบทุนณหอประชุมพิบูลสงครามโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยการแสดงความยินดีกับสมาชิกที่ได้รับการยกย่องจากสังคมได้แก่ผู้อำนวยการอาคมเตียประเสริฐได้รับการแต่งตั้งเป็นรองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเขาพระงามนายสิงห์หวนเหล็กเข็มได้รับคัดเลือกให้เป็นเพชรเทพสตรีปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีลพบุรีการมอบเงินและการตั้งกองทุนให้มูลนิธิกองทุนอาหารกลางวันเด็กชมรมชาวสิงห์บุรีในลพบุรีสำหรับการเตรียมความพร้อมในการมอบทุนการศึกษาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากมูลนิธิกองทุนอาหารกลางวันเด็กชมรมชาวสิงห์บุรีในลพบุรีซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนี้ที่โรงเรียนพิบูลวิทยาลัยมีทั้งผู้รับทุนต่อเนื่องจำนวน สามสิบสี่ ทุน ทุนพิเศษกิติมาวัชรีเทียนสุวรรณ เจ็ด ทุน รวมทั้งสิ้นนะครับ สี่สิบเอ็ด ทุน โดยใช้งบประมาณนะครับจากมูลนิธิกองทุนอาหารกลางวันเด็กชมรมชาวสิงห์บุรีในลพบุรี สามหมื่น บาท ชมรมชาวสิงห์บุรีในลพบุรีบริจาค ห้าหมื่นหกพันห้าร้อย บาท คุณกิติมาและคุณวัชรีเทียนสุวรรณบริจาค หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท รวมเป็นเงินทั้งหมดนะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน บาท นอกจากนี้นะครับทางมูลนิธิและชมรมยังได้มีการสนับสนุนจัดสรรงบประมาณให้กับโครงการปฏิบัติธรรมยุวพุทธิกะสมาคมแห่งประเทศไทย ตลอดจนนะครับได้ร่วมกันอวยพรวันคล้ายวันเกิดอาจารย์โรจน์ดุลยากรและสมาชิกของชมรมผู้ที่เกิดเดือนกรกฎาคมนะครับบรรยากาศเต็มเปี่ยมไปด้วยความประทับใจครับ